สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งครับสำหรับนายหน้าแพนด้านะฮะ วันนี้ฮะเรามีที่สวยๆครับอ่าเนื้อที่ประมาณสองไร่ฮะ อ่าอยู่ที่จังหวัด ฉะเชิงเทราฮะอำเภอท่าตะเกียบ เนื้อที่สองไร่สวยๆ แล้วก็ราคาถูกๆนะให้กับผู้ชมนะฮะได้ดูกัน แล้วก็ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ฮะเดี๋ยวไปดูเนื้อที่กันหน้างานเลยนะครับผม สวัสดีครับอ่ากลับมาแล้วนะครับผมวันนี้มาดูเนื้อที่นะฮะ ที่ลูกค้าสนใจอยากจะมาปล่อย เนื้อที่ประมาณสองไร่ฮะ เนื้อที่ประมาณสองไร่ สองไร่สามสิบเอ็ดตารางวาอ่ะผมจำได้ละ อ่ะสองไร่สามสิบเอ็ดตารางวาฮะเนื้อที่นี้เป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมไปบรรจบตรงนู้น อ่าสามเหลี่ยม ติดถนนติดถนนนะครับผม ที่มีโฉนดติดถนนครับติดไฟฟ้า อ่าติดถนนติดไฟฟ้าครับ ทางตรงนู้นฮะมีทางเข้าไปอีกทางหนึ่ง เข้าไปเรื่อยๆเลยจนถึงที่ข้างในเลยเข้าไปอีกนะฮะเลยเข้าไปอีกเหมือนเป็นที่สาธารณะนะฮะเอาไว้เข้าไปข้างในเป็นเป็นที่ข้างในส่วนนี้เขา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 ปล่อยเช่าอยู่นะครับผม นี่ฮะที่สองไร่สามสิบเอ็ดตารางวานะครับผม ราคาครับ เตรียมไว้เลยแสนห้า แสนห้าต่อรองได้ครับผม อ่าแสนห้าต่อรองได้ฮะ เนื้อที่ถูกๆเลยครับ ที่ถูกๆแล้วก็ ติดไฟฟ้าครับผมติดไฟฟ้า ติดถนนสาธารณะติดถนนสาธารณะนะครับ ที่นี้ฮะอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราฮะอำเภอท่าตะเกียบ ห่างจาก ตัวเมืองท่าท่าตะเกียบนี่ไม่มากเท่าไหร่ฮะ โลฮะถึง จะถึงอำเภอเมือง เดิมครับในอำเภอเมืองก็จะมีโรงพยาบาลเซเว่นตลาดนะครับผมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะฮะ ห่างกันประมาณห้าโลครับผม ที่มีโฉนดพร้อมโอนนะครับผม ราคาเบาๆจับต้องกันได้ฮะแสนห้าเตรียมเงินไว้เลยจบๆครับแสนห้า ถูกอย่างนี้ ถ้าพลาดไปผมบอกเลยว่าหายากครับ เนื้อที่สองไร่สามสิบเอ็ดตารางวา โอ้โห ถูกยิ่งกว่าเบอร์ตอง ในคาราโอเกะสิผมบอกเลย
ครับก็จบไปแล้วฮะสำหรับที่สองไร่สามสิบเอ็ดตารางวานะฮะ ของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมใครที่สนใจนะฮะ ก็ลองติดต่อมาได้ฮะเนื้อที่สวยๆแบบนี้หายากแน่นอน ผมบอกเลยเพราะว่า เอาตรงมันติดถนนแล้วก็สวยมาก แถมที่นี้ปล่อยในราคาถูกนะครับผมราคาเร่งด่วนนะฮะใครที่สนใจฮะแล้วก็ อยากจะได้ที่สวยๆติดต่อมาเลยฮะตามเบอร์แล้วก็ตามไลน์ที่ผมทิ้งเอาไว้นะครับ ก็ลองติดต่อมาเลย ราคาต่อรองกันได้ครับ สำหรับวันนี้ฮะ ก็ต้องลากันไปก่อนฮะครั้งหน้าเราจะไป ดูที่แปลงตรงไหน สวยๆ แน่นอนผมบอกเลย โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย